สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่ที่ The Toy Beach Resort นะครับ นี่ไงถึงแล้ว ห้องพัก ดี แอล ยี่สิบห้า รอบ่ายสอง
ไอพ่อชอบหนูก่อน
ค่อยเข้า เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในนะครับ อันนี้ด้านใน มีค่าใช้จ่ายในห้องด้วย ค่าทำสูญหาย สูญสูญเสีย มีทีวีซึ่งยังจูนอยู่ แล้วก็มีเตียงดีลักซ์นะครับ สี่ตัว สี่เตียง อันนี้ที่เป่าผมเนี่ย มีน้ำด้วย น้ำเราปะเนี่ย น้ำเขา เดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำ เป็นห้องน้ำแยก นี่ห้องอาบน้ำโอเค เดี๋ยวขอตัวไปเก็บของกันละกัน ที่นี่มีสระว่ายน้ำสามสระนะครับผม อันนี้เป็น นี่เป็นสระแรก แล้วก็มีอีกสองสระอยู่ตรงนู้น แล้วก็มีสระเด็กอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวจะพาไปเดินไปดูนะครับ
ก็หนูก็ลงตามไม่ได้
ใส่แว่นดิ
หัวยังไม่ใส่แม่จับหนู
อลินน่าจะยืนไม่ถึง น่าจะมิดหัว ทำไมทรายติดหัว ไปเล่นนู่นมาเหรอ
พ่อจับห่วงยางให้หน่อย แม่จับมือหนูไว้
เอ้า เป็นคว่ำ โอเคช่วยตอนนี้อลินจะกระโดดน้ำให้ดูแล้วนะทุกคน
อยากลงน้ำไปหาแม่ แม่อยู่ตรงนั้นนะ พ่อมานี่ พ่อลองจับหนูไว้ก่อน ขยับเข้าไปอีกนิดนึง
เออ
สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวลินจะกระโดดน้ำให้ดู
พ่อยืนอยู่ตรงนี้แหละ กระโดดตรงเนี้ย เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อค่อยจับหนู ไม่ต้องกระโดดใกล้ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนพ่อไง สาม สอง หนึ่ง let's go เห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นสระที่สองนะครับ ความลึกก็ไล่ระดับลงมาเลย ตรงนี้ หนึ่งจุดหกห้า เมตร ส่วนตรงนู้นก็เป็นสระเด็ก เดี๋ยวลองค่อยๆเดินไล่ ตรงเนี้ยจึงหน้าอกอ่ะ เดี๋ยวจะโดน ถ่ายอยู่ เจิน ยืนแล้ว สวยอยู่ ตรงนี้ก็ประมาณคอ จูนมันลึกลงมาเรื่อยๆอีกอะตรงเนี้ย จมูกนะ หนึ่งจุดหกห้าเมตร เนี่ยยืนแล้วเนี่ย
มีเต็มตีนอะ
อืม สาม สอง let's go ตรงนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ เป็น ที่กินข้าวใช่ปะ
เออเหมือนโรงอาหาร
แล้วก็เป็นห้องอาหาร ตรงนี้เป็นบาร์ มีพวกเครื่องดื่ม เหล้าเบียร์บุหรี่ ตรงนั้นก็เป็นที่นั่งกิน ตรงนั้นก็เป็นของรีสอร์ทเหมือนกันนี่ ข้างหน้านู้น มีดนตรี
ถึงยังคะ
ขึ้นแล้ว
ฮะ
จะขึ้นแล้ว
ไม่ได้ตัด
จะขึ้นแล้ว ระวังนะอลิน เดิน เริ่มเย็นแล้วเนี่ย ห้าโมงยี่สิบห้า ตอนเย็นก็เงียบๆเจ็บเท้า ไปเหยียบอะไรมา
ไม่ได้เจ็บตั้งแต่อยู่ที่ห้องแล้ว
ลินพิกเลตทำอะไรอ่ะ
นี่ช่วยหอยเกย
ช่วยหอยทำไมอ่ะหอยเป็นไรอ่ะ
อยากไปเล่นกับ อยากแกล้งหอย
แกล้งทำไมล่ะคะ
เพราะมันน่าสนุก
เออ เอาไปลงทะเลเหรอ หอยลงไปแล้ว
ตอนนี้อลินก็รับไอติมมา ที่เขาจัดงาน แล้วอาหารส่งไฟให้ สระน้ำก็มี กำลังจะไปห้อง
ไอติมรสชาติอะไร
วานิลากับสตรอเบอรี่
หวานไหม
ถ้างั้นเจอกันพรุ่งนี้เช้าแต่ไม่รู้ว่าพ่อจะหยิบมาถ่ายไหมก็บ๊ายบายนะ โอ๊ยปิดไม่ได้ อันนี้หนูกำลังกินข้าว
ตอนนี้กินข้าวอะไร
มะ
มาม่าเนี่ย น้ำส้มด้วย พ่อไปกินข้าวก่อนนะ
เอาวางมันนี้
เมื่อกี้เราไปซื้ออาหารข้างนอกมานะครับผม
อืม
อย่างเยอะ หอยแมลงภู่ ยำทะเลรวม
ยำปลาหมึก
ต้ม
ต้มแซ่บ
ต้ม
เอ้ย
โป๊แตก
โต๊ะแตกแล้วก็ตำไทย
ต้มยำ
กินเถอะ
มืดตึ๊ด
ไม่คิดดูอาทิตย์หนึ่งมันมีแบบว่าสี่วันมั้ง สี่หรือห้าวันนี่แหละจำไม่ได้ละ ไม่รวมทิปด้วยนะงานละพันอะอะไรคือค่าตัว
อันนี้อร่อยสุดละ
อ่า
มันแล้วเผ็ดไง สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าว ต้องไปดูก่อนว่ามีอะไรกิน คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนเช้า
บุฟเฟ่ข้าวต้ม
ไข่ดาวเดี๋ยวตักใส่ถ้วยไปเออเนี่ยเดี๋ยวตักใส่ถ้วยไป กิน อ๋อเหรอ อันนี้อะไรอะผัดผัก เนี่ย ของเขาเพิ่งมาเพิ่ม เนี่ยจูนยำวุ้นเส้น กับ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ เนี่ย ดี พร้อมกินยังอลิน
ฮะ
พร้อมกินยัง
พร้อมกินตั้งนานแล้ว
มา ลงมือกินเลย
ไม่
ดูดิ เนื้ออ้วน เท่เท่อัด
เป็นแบบนี้เลย
หลังจากที่อลินกินข้าวเสร็จนะครับ อลินก็มาเล่นน้ำต่อเลยโดยที่ไม่พัก หนาวไหม
ไม่หนาว
ไม่หนาว เดี๋ยวหาตีลังกาพุงป่องกันอ่ะ นี่เพื่อนมาเล่นน้ำอ่ะ เล่นน้ำเสร็จแล้วก็มาล้างตัวตรงนี้ มา อุ่นเดี๋ยวพ่อจะไปล้างตรงนู้น
เริ่มเย็นแล้ว
อะไรเล่นน้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปอาบน้ำใช่ป่ะ ถอดไว้แค่นี้ก็พอ ขึ้นมาเลย ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงสิบสี่นาที เก็บของเรียบร้อยแล้ว ต้องเช็คของก่อน ว่าลืมอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรละ
ทำทำไม
ตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขนของขึ้นมาไว้บนรถเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม